เอาแล้วครับเริ่มกินไก่แล้วครับดีนะที่นี่ที่กินบนบกนะเราไม่ลากไปกินในน้ำครับโอ้โห
เอ้าโห มาสิตอนนี้
กินไก่สมานฉันท์ไก่ปองดองนะครับ
เนี่ย ดูนี่เหมือนเหมือนกับวันแรกไหม วันวันแรกวันแรกนะต่างคนต่างลุมกินไหมวันนี้ค่อยๆกินเลย
เออวันนี้ไม่มีน้ำจิ้ม
นี่ อย่าลืมนะสิบห้านาทีนะเฮ้ย สิบห้านาทีเท่านั้น
อย่าอย่า อย่าอย่ารอเอาเอาป๋าโต
อย่ายืดอย่ายืด
เสาเสา เสาสามก็ใกล้จะหมดแล้วนะไก่แป๊บเดียวกินยังไงเนี่ย
สิบห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดู
ขนขนนี่กระจุยเลยอาจารย์
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวสิบห้านาทีเท่านั้นเวลาเวลาสิบห้านาทีเท่านั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาที ผ่านไปแล้วสิบนาที อันนี้เสาไหนเสาไหนอะ
อ้าว เสาสามเขาเสาสาม
เสาสามไก่หมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสาเสาหนึ่งเสาหนึ่งเสาหนึ่งเพิ่งถึงปีกเอง
เสาหนึ่งเสาหนึ่ง
เสาหนึ่งปีกไก่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ
โอ้โห ไม่เสาเสาหนึ่งไม่บอกว่าเดี๋ยวอยากจะเอาไก่ไปให้เสาสามกินต่อ
เก็บเก็บตูดเก็บตูดไก่มันก็ได้
เอา เอาเสาหนึ่งเอ้ยเสาหนึ่งหมดเลยเสาสามเสาสาม
เอาเสาสามจะหมดแล้วเสาสองเสาสองอ่ะเสาสองอ่ะพี่ซิกแพค
เสาสามหมดแล้วเสาสามโอ้โหไก่หมดแล้วไก่หมดแล้ว
โอ้โอ้ยพี่ซิกแพคก็ใกล้จะหมดแล้วครับพี่ซิกแพคก็ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้โหไก่หมดแล้วไก่หมดแล้ว
ครับ
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว
ครับเนื้ออนามัยนมโคตากฟ้านะไข่ปากน้ำโพโอ้โห
เอา ครับ นี่แหละนี่แหละ
เอาห้านาทีไปแล้วตอนนี้เหลืออีกห้านาที
เนื้ออนามัยไข่ปากน้ำโพนมโคตากฟ้านะครับเอาแล้วครับผ่านไปแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้านาทีผ่านไปแล้วครับห้านาทีทั้งหมดใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอา
สามสอง เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 มาเสาสามรู้สึกจะไปไวกว่ากันสงสัยอดข้าวมาทั้งวัน
เดี๋ยวเสาเสา เสาหนึ่งบอกเอาใส่ถุงมากินบ้านได้ไหม ไม่ได้กินตรงนี้
ไอ้เสาหนึ่งก็ใส่กระเป๋าเกงครับ
เออ เออนะมีมีการเอาถุงมาหมกเลย
กรรม กรรมการกรรมการเช็คกระเป๋ากางเกงด้วยนะครับ
มีเอาถุงมาหมก เนี่ยให้กินไข่ขึ้นไปแล้วทิ้งไปครึ่งหนึ่งโอ้โหเล่นหมกเล่นหมกเล่นหมกมีหมกมีหมกเลยเอ้ยเสาเสาสองไม่ไงเสาสองไม่ไงเสาสอง
ครับ กรรมการเช็คเช็คกระเป๋ากางเกงนะครับ
เสา เสาสองนี่ไก่หมดแล้วแต่ไข่ยังไม่ไปไหนเลย
ไก่หมดแล้วครับเสาสามก็ไก่หมดแล้วครับเสาสามไก่จะหมดจะพีแล้ว
ไข่ยังไม่ไปไหนเลย โอ้โห เสาสามเสาสามไปไหนเสาสามเสาสามไก่ไก่โอ้ไก่หมดไปแล้วเสาสามไก่หมดไปแล้วไหนมีการบ่นนะบอกตัวเล็กไปหน่อย
เดี๋ยวเราแถมเรา
เสาสามบอกตัวเล็กไปหน่อยโอ้โหเฮ้ยเสาสามไข่เหลือห้าฟอง
เราแถมเราแถมอาจารย์เราแถมเราแถมเราแถม เสาสามไข่หมดแล้วครับไข่หมดแล้วไข่หมด
เสาสามไข่เหลือห้าฟองห้าฟองห้าฟอง
เอาเสาหนึ่งไข่หมดแล้วครับเสาหนึ่งไข่หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตกตกลงไอ้ทีมหนึ่งนี้มาเที่ยวตลาดนัดเนี่ย มาเที่ยวตลาดนัดเหรอ
มันมันกินกันเอื่อยเฉย
ไม่ใช่ทำเป็นเหมือนทองไม่รู้ร้อนเลย
เฮ้ย พี่ พี่พี่จะบอกให้เองส่งตัวแทนไปขอน้ำจิ้มเนื้อย่างข้างหลังนะ
ฮะ อืม
เออมันจะแจ๋วแวบเลยครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องกินไก่ดิบๆเลยน้ำจิ้มไม่ต้อง
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไม่ต้องเลย
ครับเอาแล้วครับเสาที่หนึ่งเสาที่สามหมดแล้วครับเสาที่สามไก่หมดแล้วไข่หมดแล้วครับเตรียมตัวพร้อมจะปีนนะครับโอ้โห
เสาสามหมดไปแล้วเสาสามไข่หมดแล้วไข่หมดแล้ว นมแล้วนมนมนม
เอานมจะหมดแล้วนมหมดแล้ว
เฮ้ยให้กินไม่ได้เททิ้ง
นมหมดแล้วนมหมดแล้วนมหมดแล้วโอ้โหหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ให้กินให้กิน เอาเลยเอาเลยเสาสามเริ่มขึ้นแล้วเสาสามเริ่มขึ้นแล้ว
เสาสามหมดแล้วเสาสามหมดแล้ว เสาสามหมดแล้วครับเสาสาม
เสาสามหมดแล้ว
เสาสามหมดแล้วเอาแล้วครับตามด้วยเสาสองครับเสาสองเสาสอง
หมดแล้ว เอาแล้วเสาสามขึ้นไปก่อนเลย เอาเอาเอาผูกลูกเลย
เอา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 สี่คน
เฮ้ย
เอาเร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว เร็ว
เร็ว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 เอาละครับโอ้โห
เออ ผูกกันไว้อย่างนี้
โอ้โห โอ้โห ขึ้นเอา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 ละครับไปได้ครึ่งแล้วไปได้ครึ่งแล้วไปได้ครึ่งแล้วเอาสี่คนได้สี่คนได้สี่คนได้ไม่เป็นไร
เออ เออ เอาสี่คนเลย
สี่คนได้
สี่คนได้
สี่คนได้สี่คนได้ครับ
โอ้โห โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ย
เอาแล้วตอนนี้เสาหนึ่งกำลังยืนมองครับ
ให้แข่งไม่ได้ให้มาดูเขา ให้แข่ง
เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ให้มาดูเขา เฮ้ยวันนี้ไม่ขึ้นเสาไม่ได้ตังค์ด้วย
ไม่ได้ตังค์เลย
เอาโอเค
ครับเอาแล้วครับทีมทีมเสาที่สามเสาที่สามขึ้นแล้วเสาที่สามขึ้นแล้ว
โอเคไปเลย เอาเดี๋ยวใครชนะที่หนึ่งให้ให้ตังค์สามเสาเลย
เสาที่สามขึ้นแล้ว เสาที่สามขึ้นแล้วเสาที่สาม
เออไปแล้วสามไปแล้ว
สามไปแล้วสามไปแล้วสามไปแล้ว
เออ เอามือเช็ดตูดหน่อยหนึ่ง เอาเสาสามไปแล้ว
สามไปแล้วครับสามไปแล้วเสาสอง
เสาสองเสาสองอะไร เสาสองไป เออโป่งแล้วไปเสาสองไปเสาสองไปไปจ้ะไปจ้ะเอ้ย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 
เสาสองขึ้นครับขึ้นเลยขึ้นเลยเอาเร็ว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 เอาใครจะถึงก่อนใครจะถึงก่อนใคร
เอาทำไมขากูเยอะจังวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปขาไก่เยอะเสาสองขึ้นแล้วครับเอาเสาสองแซงแล้วเสาสองแซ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 งเสาสองแซงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเสาสาม เอาไปแล้ว
เสาสองแซงแล้วเสาสองแซงแล้ว
อ๋อ
เอาละเสาสามจะตกลงกันใหม่ใครจะอยู่ข้างล่างใครจะอยู่ข้างบนนะครับ
เอา เสาสองเสาสองให้สี่คนเลย
อ่ะเอาเสาหนึ่งใจเย็นๆค่อยๆกินไปเรื่อย
โอ้โห โอ้โหล่องน้ำซ้ายล่องน้ำซ้ายล่องน้ำซ้ายปีนขึ้นเข้าไปล่องน้ำซ้ายตีขึ้นเข้าไปปีนเข้าไปปีนเข้าไปปีนเข้าไปซ้ายมาปีนไอ้ไอ้ไปไปไอ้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 
เอาเอาเอานะครับเอา เอา เอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไอ้ไอ้
โอ้
เออเอา
โอ้โอ้ ไปหมดครับที่เหลือให้รับรางวัลปลอบใจไปนะครับที่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เสาเสาเสานี้ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ยัง ไอ้เสา ครับ
ไอ้เสาโน้นปีนใช่ไหม ไอ้เสานี้ยังกินอยู่เลย ปรับไอ้เสานี้พันหนึ่ง
เอาขึ้นใหม่
ปรับเสานี้พันหนึ่ง
ขึ้นใหม่ ยังมีเวลายังมีเวลา
โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาเอาเสาโน้นเอาให้ได้
ยังได้นะยังได้นะยังให้โอกาสอีกนะเอาเลยเอาละเหลือสามก็หนึ่งเหลือสามก็หนึ่งเหลือสามก็หนึ่ง
เอาเสานี้มี เสานี้มี เอาเลย เออ สามกับหนึ่งสามกับหนึ่ง
เหลือสามก็หนึ่งครับเหลือสามก็หนึ่ง
สามกับหนึ่ง เอา
เอาเอาเอาเหลือสามก็หนึ่งเอา
เอา ถ้าเสาไหนเอาไม่ได้เดี๋ยวจะมอบให้เสาสอง
เอา เหลือ ไม่งั้นเราจะให้เสาสองขึ้นนะครับเอาละสามกับหนึ่ง
รางวัลเป็นเสาสอง เฮ้ย
สามกับหนึ่งสามกับหนึ่งสามกับหนึ่ง
เอาแล้ววะ โอ้ยทีปีนหนีเมียละเร็ว
เนี่ย ปีนต้นงิ้วก็ยังไม่ไหว เอา
เออ
เอาเอาเอา
เฮ้ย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 ้
โอ อันนี้กรรมการเป็นใจ
เขาไม่ได้เขย่าเซียมซี เขาให้ปีนขึ้นไปเอา
เขาให้ปีนขึ้นไปเอาเร็ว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 
ไม่จะเขย่าเซียมซี เดี๋ยว
เอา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 เสาเสาหนึ่งเสาหนึ่งเสาสามเสาสาม
เดี๋ยว แรงๆนะ รวมๆหน่อย เอายกในลงสูงๆไว้ก่อน
เสาสาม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 ครับเสาสามเสาสาม
เสา เสาสามได้ไหม
เสาสามรูดลงมาครับ
อ้าว ตกลงเสาหนึ่งยอมแพ้
เสาหนึ่งยอมแล้วครับเสาหนึ่ง
เสาหนึ่งยอมแพ้ เอา
ครับ
ถูกปรับสามร้อย ดันไม่ถูกปรับ
เอาละครับให้ไปเลยสามร้อย
ไม่ได้ให้
เอาทีมทีมนั้น
เออทีมนี้
จะจะเอาไหมสนใจไหมสนใจลุยอ่า
ปีต่อปีต่อ
ห้านาทีเอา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 
เออ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีมนี้นะถ้าเอานี่ขึ้นไปปักบนได้ให้หมดเลย เออปักบนได้ให้หมดเลย ฮะ
เอาเอา
เอาถือไว้ถือไว้ เอาถ้าปักได้ให้หมดเลย เออ เออ
ครับ
เอาลองดู
เอาเอาเอาเร็ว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 
บอกแล้วให้เอาน้ำมัน ตกลงมึงได้กระบอกเปล่า ตังกรรมการอิบ
เอาเอา เอาเอาโอ้โห
เออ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 
โอ้ ยเรียบร้อยครับเอาละเอาละทีนี้เหลืออีกเสาหนึ่ง
เนี่ย จะเอาเสาโน้นไหมเอาเสาโน้นไหม
เสาเสาโน้นไหมเอาเอา
เอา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 
เอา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 
เอาเอาเอาเออ เออ
เอา
เออเอาเลยเอาเลย
เอาเอา เอาเอาเอา
โอ้โห เออ
เอา
เออมันมีเทคนิคไหม
มันมีเทคนิคครับมันมีเทคนิค
เออบอกแล้วว่าน้ำมันมวยท้าไข่
น้ำมันมวยเอาละครับเอา
เอาหนึ่งสอง
เอาสองเอา
สามเอ้ย
สาม
เออ
เอาสี่
เออ
เอาห้าโอ้โห
โอ
ได้หมด้จริงๆครับแม่สุดยอดสุดยอด
ย กูว่าจะล่วงอีเสาเนี่ยวะ เดี๋ยวลองมาก่อนจะตกก็คอหักเลย ไอ้อะ
โอ้ โอ้
โอ้โห สุดยอดจริงๆขอเสียงว่ามือแดงให้ด้วย
ได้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  ขอเสียงปรบมือให้ครับ โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวถามพี่นิดนึงทั้งทีมเลย พี่ปีนได้สามเสาเนี่ยได้ตังค์มาหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหม พี่จะแบ่งให้เพื่อนบ้างไหม ถามจริงจะแบ่งให้คน